ครับเต่าทอง ชาแนลนะฮะตอนนี้เราขึ้นมาบนภูหลวงถ้ำแรกนะฮะ
ถ้ำนี้นะเป็นถ้ำ นี่จะเป็นถ้ำ
เพราะว่าท่านมาจำพรรษา
เนื่องจากว่าสัญญาณเน็ตไม่มีนะฮะเป็นถ้ำแรก
พรรษาปีนี้นะ
ท่านบ้านแพ้
ที่เราเทียนแบ่งเทียนมาถวายท่านครึ่งหนึ่งแต่ท่านไปอยู่ที่ถ้ำหลัก
ท่านบ้านเป็นแล้วครับ
นี่คุณตาท่านจะมาประจำนะครับ
วันนี้ท่านไปถ้ำใหญ่แล้วถ้ำจันเขียวนู่น
เดี๋ยวไปถ่ายกุฏท่านหน่อยนะ อันนี้ก็คือเทียนที่เราแบ่งมาทางถ้ำนี้นะฮะ
เป็นที่นั่งนะที่นั่งจำพรรษาของพระอาจารย์นะ
นู่นที่เราจำพรรษา
อ๋อที่นี่นะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับเพราะว่าสัญญาณคลื่น ไลฟ์สดมาไม่ถึงนะครับ
สัญญาณคลื่นและสดไม่ถึงนะครับผมต้องถ่ายคลิปไว้นะ
มันจะมีคนมาอยู่ด้วยคนไปคนหนึ่งนะ
สันโดษนะครับดู
เรามาทำกับข้าวให้ท่านถ้าเราจะไปไหนก็ท่านไม่ได้
ถ้ำผาผึ้งนะฮะมีน้ำซึมนะฮะ
บิณฑบาตนะ
มีผึ้งด้วยมีผึ้งบินออกมาจริงๆด้วยนะครับ แต่ไม่รู้เขาเรียกถ้ำอะไรนะครับ
ท่านผู้โกนี่นะ
ถ้ำภูโกะอ๋อมีท่านใช้แสงไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ
นี่จำพรรษาเนี่ย
แต่พระอาจารย์ท่านไปข้างล่างนะครับ
จะคล้ายไอ้วัดถ้ำภูผาแอดเนาะที่พระอาจารย์อยู่
ใช่ใช่ใช่ ท่านทำแคร่ปักกลด
พระอาจารย์ นี่ จะเป็นแค่ทำที่ปักกลดใช่ไหม
ครับครับ
กุฏิใช่ไหม
ใช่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 
กุฏิเนี่ยจะเป็นที่
ท่านอยู่ก็สันโดษดีนะพี่น้อง
มัน สันโดษดีนะ
เงียบสงบสันโดษ
ก็เครื่องครัวมีนะ
ท่านก็มาปฏิบัติไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกนะฮะพี่น้อง
ข้าวเครื่อง ครัวกับข้าวเครื่อง อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรเนาะ
ชีวิ
ก็เป็นยาสมุนไพรนะท่าน
ตพระป่าอยู่ในถ้ำนะฮะห่างไกลจากผู้คนมากนะพี่น้อง
มันเป็นผานะ นี่
ไม่มีคนมาวุ่นวาย
ท่านอาจจะปลูก
อันนี้ก็
พวกเครื่องครัวสวนครัวเนาะผักสวนครัว
เห็นไหมพี่น้องน้ำซับ ที่ไหลมาจากข้างบนนะฮะก็ไห็ลหยดลงมาเรื่อยๆ
อันนี้เป นน้ำนะน้ำจากภูเขานะน้ำซับลงมาจากภูเขานะ เป็นผาคล้ายๆวัดถ้ำผาแอบนะ
เรียกว่าถ้ำภูโกะ
เนี่ย อันนี้เป็นถ้ำภูโกะนะ เป็นน้ำเซาะลงมานะเป็นน้ำดื่มได้นะน้ำจากภูเขา นะ ก็เป็น
อ๋อดินก็เหมือนยุบๆเลยนะดิน
เตาถ่านนะ มีกาเครื่องน้ำร้อนเตาถ่าน
อันนี้ก็
เป็นกุฏิท่านนะฮะก็เป็นที่นั่งนะครับ จำพรรษา
สงบ
นี่ก็เป็นเตา
สันโดษนะฮะท่านก็เป็นทำทางเดินทางเดินที่เป็นสุขาข้างล่างนะฮะ
นี่จะเป็นสมุนไพรนะพี่ เนี่ย
เป็นสถานที่ปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจ แต่ท่านจะไปอยู่วัดข้างล่างปฏิบัติที่ ลงเขานี้แล้วก็ขึ้นอีกเขาหนึ่งนะฮะก็ระยะทางอีกประมาณทั้งหมดมัน5 กิโล เราเพิ่งได้ประมาณกิโลกว่าๆนะฮะ อันนี้เป็นถ้ำแรกถ้ำแรกที่อยู่บนภูหลวงแห่งนี้นะฮะ ขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามชมคลิปนะฮะอันนี้ถ้ำภูโกะถ้ำแรกเดี๋ยวเราจะเดินต่อไป ไปวิยัตไป เราอีกไกล
กิโลอยู่นะ
มา นี่ท่านมีพระจำอยู่2รูปนะฮะ เพราะว่ามีกรด สองอันนะฮะสองฝั่ง แล้วก็มีเป็นสหธรรมิกเป็นเพื่อนกัน เวลามีอะไรเป็นอะไรก็ อาจจะได้ช่วยเหลือ เกื้อกูลกันได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแคร่ที่ท่าน ลงมาพำนัก รอญาติพี่น้อง นำข้าวของมาถวายนะฮะ เราก็อธิษฐานจิตถวายท่านแล้วนะฮะ
แบบ เต็ม
ขออานิสงส์ที่พ่อแม่พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุ จงได้บุญกันทุกหน้าทุกท่านทุกคนนะครับพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ
สาธุสาธุ
ต้นไม้ที่ล้มต้นไม้ใหญ่เอาไปไม่ได้นะฮะ ต้นไม้สวยต้นไม้ใหญ่ เหลือแต่ แก่นแท้ๆนะฮะ ไฟไหม้ก็เลยล้ม ตกลงมาโอ้โหถ้ำนะฮะ ความลึกลับของถ้ำนี้นะฮะ
ความจำเต็มอีกโอ้เครื่องนี้ เป็นไง
เต็มไวจัง
ความจำเต็มที่เครื่องไวรัสเข้า วิดีโอมัน เครื่องนี้มันนี่
เป็นหินซ้อนเป็นถ้ำนะฮะ ก็เป็นมิติ ฝั่งนี้ก็สูงนะครับ สูงชันลงไปข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเรา ก็ปิดคืนให้ท่านนะฮะ อันนี้คุณตาเปิดไว้แล้วก็ปิดคืนให้ท่าน เหมือนล้อมหักบัวให้ท่านคืนนะฮะ
น้ำทิพย์นะคะ ตอนนี้พี่ออสก็จะมากำลังจะกินน้ำทิพย์ น้ำทิพย์เกิดที่ภูเขา
ทองกินอาทานน้ำทิพย์ด้วย
อ๋อสัญญาณมาหรือยังครับ
ฮะ
สัญญาณมาแล้วเหรอครับ
ยังไม่รู้นะ
สัญญาณมาแล้ว
มาแล้วมันมีอยู่นี่
อ๋อครับครับ
สัญญาณมีอยู่เดี๋ยวนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำทิพย์กันก่อนฮะ
ตะกอนแม้แต่นิดเดียวใช่ไหม
คุณตาแฟนย่าหนิงแข็งแรงนะ
อ่า
มันจะมีผาไงผาหินน่ะ
ครับแข็งแรงนะเดินบุกฝ่าขึ้นมา
ผาหินแล้วมีน้ำหยดลงมา
อันนี้ก็คือของเดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกถ้ำหนึ่งนะ
มันคล้าย
ไป 5 กิโลจากนี้ไป
อ่าใช่มากินน้ำทิพย์เดียว
โอเคนะครับพี่น้อง
เตาทอง กินน้ำทิพย์โอ้
โอ้โหวีออสชื่นใจน่าดู
ออกรสส้มๆไปเนาะ
อ่ะ
อร่อยอร่อย
ธรรมชาติไงเป็น
ธรรมชาติ
น้ำแท้น้ำแร่ธรรมชาติ
จะออก
เออดูสิ
ผมเคยกินน้ำแร่มันจะรู้เลย
เออ
เปรี้ยวเปรี้ยวไหมเปรี้ยว
คล้าย
เปรี้ยวเปรี้ยวๆนิดๆใช่ไหมวีออสนี่เห็นไหมล่ะ
รากไม้ อ๋อส้มๆนี่แหละจะได้หายปวดแข้งปวดขานะครับพี่น้อง
เปรี้ยวนิด
นี่
น้ำไหลจาก
นี่
น้ำที่หยดหยด
หลังเขานี่แหละหลัง
ฮะ
อ่า
ที่ผมไป
ถ้ำนี่
ๆแล้ว
ถ่ายท
ใช่
ี่
หลังถ้ำนี่แหละ
เป็นถ้ำแล้วก็น้ำหยดหยด
คล้ายๆกัน
หยุด
มาเมื่อกี้
คล้ายๆกับวัดอ่ะ
เลย นี่
คล้ายๆกับวัด
ล้างไตด้วยเด้อเนาะ
ครับ
คล้ายๆกับวัดถ้ำพระเอกนะ
ใช่
คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันสิก็น้ำมาจากที่เดียวกัน
โอ้
ที่เดียวกัน
เออบ่อมันจะออกแต่ไปเป็นสายสายบ่อน้ำน่ะ
เป็นน้ำไหลมาจากถ้ำเมื่อกี้นะที่เป็น
แต่นะเขานี่มัน
น้ำหยดเมื่อกี้นะพี่น้อง
เน็ตนะคะ
ครับ
เราจะออกไปเสร็จจากนี่เราจะเน็ตหมดนะพี่ออส
มาจากไหน
เราจะถ่ายต่อบริเวณนี้ก่อน
มันไปถึงนู่นเนี่ย
เน็ตจะหมดใช่ไหม
ถ้าเราออกไปเดินไปนี่หมดเลยนะคะเน็ตจะไปหมดอยู่ตรงนั้น
หมดนะ
คลื่นความถี่สัญญาณมือถือ
ก็ ดูคลิปเอานะครับเดี๋ยวต่อจะถ่ายเป็นคลิปนะฮะ
อ๋อ
ว่า
เกือบครบ 8นาทีแล้ว
ผมเอาเครื่องนั้นเนี่ยได้แค่ประมาณ2-3 นาทีเอง
<laughs> นี่ก็ให้กำลังใจกันในระหว่างขึ้น
จ้ะ
ความจำเต็มอีกแล้ว
ใช่
คุณตาอีกคนหนึ่งก็ที่เป็นพราน
เครื่องที่ 2
นี่คือที่พัก
นำล่องไปก่อนแล้ว
กินน้ำพักกินข้าว
พัก
พักกินน้ำทาง
กินน้ำนะคะเป็นเดิ
อย่างน้
หาพึ่ง
นที่พักกินข้าวกินน้ำหาของป่านะคะ
อยก็ เป็นจุดแรกที่เรานำเทียนไปถวายพระนะฮะ
หาผึ้งหาน้ำผึ้งหาผึ้งหาอะไรนะคะจุดนี้
แล้วก็เหลืออีก
เข้ามากดไลค์กดติดตาม
ครึ่งกระสอบนะฮะ
FC ใหม่ๆก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราแบ่งกันออกดีกว่านะครับเพราะว่า <laughs> ของผมยิ่งเยอะเลยนะฮะ
ที่ได้มาดู นี่คือ อาจารย์
สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวถ่ายเท เทียนกัน
เนี่ย
เหมือน
ก็
ที่ลุงเจอ
ผมก็ไม่ เคยเจออย่างนี้นะไม่เคยเจอตั้งแต่วัดถ้ำผาแอกเนาะ
เมื่อวานหรือเปล่าคะ ใช่มั้งคะ
ศาลาใหญ่ๆศาลาวัดนะที่ว่าทำวัดเย็นวัดเช้า
ก็เอาเทียนออกมาสัก4 เล่มนะฮะกระจาย เอาเทียนออกจากอันห่อนี้ออก4เล่มนะฮะกระจายกัน <laughs> เฉลี่ยน้ำหนักกันนะพี่น้อง
แต่กุฏิก็มีแค่2-3 กุฏิ แต่เป็นผาหินเหมือนกันที่แถวหนองแสงอุดร
โอ้โหลมสดชื่นมากเลยพี่น้อง
ใช่ใช่เพราะว่าที่ผมบวชเรียนตอนนั้น
พอลงจากจุดนี้แล้วนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะฮะ
มันไม่มี ใช้ตะเกียงใช้
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะฮะลงไปทางชันมากพี่น้องนะฮะ
ไม่มีไฟใช้ตะเกียงใช้เทียนทำวัดเย็นนี่ต้องทำวัดตั้งแต่หัวค่ำ ช่วง5 โมงเย็น นอกนั้นจากเลยจาก พอมันตะวันตกดินมืดแล้วก็ ไปเข้าอยู่
สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณที่ได้ติดตามดูตามชมอย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ